สวัสดีครับพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ห้วงนี้เป็นห้วงนะครับ ที่เฮาไว้อาลัยอยู่ เป็นว่าไว้ทุกข์เนาะครับ ออกลำก็บ่ได้ออกครับ ก็ต้องอยู่บ้าน ไปหาเฮ็ดบุญ มื้อนี้เดินสายเฮ็ดบุญครับ ครับ หลายๆ คนก็ทักถามมานะครับ ถามบ่ได้ลำบ่ครับ เห็นใส่เพิ่นก็ถามว่าบ่ได้ลำบ่ครับ บ่ได้ลำครับ มันบ่ได้ลำเนาะ
ไม่ได้ลำ
อยากบอกว่าบ่ได้ลำแหม เห็นหน้า คือเพิ่นเห็นหน้าหมอลำเพิ่นก็ต้องถามล่ะ เอ้า บ่ได้ลำติ เพิ่นก็บ่มีคำถาม เพิ่นก็ถามคำนี้ แต่ถามคำนี้มา มันก็ปั๊บอะครับ เพราะว่ามันช่วงห้วงเฮาหาลำเนาะครับ พอบ่ได้ลำเฮาก็ เออ อ้าว บ่เป็นหยัง อดใจรอครับ ก็สิประมาณเกือบเดือนพุ้นละครับ แต่ว่านะครับ สิ่งที่เฮาภูมิใจและก็ดีใจในตัวของผมลึกๆ นะครับ แล้วอยากบอกพี่น้องว่า คนที่รักกันจริง อันนี้บ่แม่นว่านั่นเด้ ถามทุกข์สุขดิบกัน โทรมา บางคนก็ว่าบ่กล้าโทร เหลือโตนพ่อวี บางคนเพิ่นก็โทรถามไถ่ว่า พ่อได้ลำบ่ อยู่จั่งใด ลูกเต้าอยู่จั่งใด กินอยู่จั่งใด ครับ บางคนถามมาเนี่ย ถามจนน้ำตาเฮาตกก็มี ด้วยความห่วงของเพิ่น ด้วยความเพิ่นเป็นห่วงเฮา ด้วยความเป็นห่วงทีมงาน ว่าพ่อเนี่ยจะดูแลได้ยังไง คนเยอะๆ ขนาดนี้ เขากลับบ้านบ่ ยังจักคน พ่อเลี้ยงจั่งใด หลายๆ คำถามที่ถามพ่อมา ด้วยความห่วงใยกับบักหลาย ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ถาม ผมมีพลังบวกครับ ที่พี่น้อง คนที่ฮักแพง คนที่ทักมาถามข่าว คนที่โทรมาคุย โน่นนี่นั่นครับ แล้วขอบคุณนำ ลืม ขอบคุณแม่พิจิตราครับ พิจิตรา แล้วก็แม่ติ๋ม ทั้งสองท่านเนี่ย เป็นคนที่ห่วง ห่วงพ่อมาก ทั้งโทรมา ทั้งโอนมาครับ ให้ซื้อกับข้าว ขอบคุณ ขอบคุณแม่พิจิตตาแล้วก็แม่ติ๋มด้วย ครับ ที่ฮักพ่อ ที่ห่วงพ่อ ที่ห่วงทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับ คนละ 5,000 ครับ น้ำตาสิออก ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้เจ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งสองเลย ทั้งสองท่าน แม่พิจิตตา แม่ติ๋ม มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งบ่ดีบ่งาม โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาก้ำมากาย ขอให้หมู่เจ้าเจริญเจริญ ขอให้ท่านทั้งสองกะรวยรวยยิ่งๆ ขึ้น ทำบุญในครั้งนี้ก็ถือว่าการให้ทานเนาะครับ ให้ทานเด้ สำเร็จลงทานครับ ได้บุญได้กุศลหลายๆ เด้อแม่เด้อครับ สาธุ คนที่ห่วงใยครับพี่น้อง คนที่ห่วงใย แล้วก็โทรมาพร้อม โอนเงินมา ซื้อกับข้าวครับ เลี้ยงคนอยู่ในบ้านนำ ก็ขอบคุณทั้งหลายๆ ท่านที่โทรถามข่าวนั่นแหละครับ โทรคุยว่าพ่ออยู่จั่งใด เจ้าเฮ็ดจั่งใดอยู่ ลูกเจ้าเด้พ่อ ทีมงานเฮาอยู่จั่งใด เพิ่นกลับบ้านบ่ ผมก็เลยว่ากลับครึ่งหนึ่ง บ่กลับครึ่งหนึ่ง พ่อวีก็บ่ได้ห้าม แต่นอนซ้อมอยู่ 2 เดือนกว่าๆ ก็ซ้อมอยู่ ก็เลี้ยงข้าวตลอดมาครับ ดูแลตลอดมา บ่มีก็ต้องหามาเลี้ยง ต้องหามาดูแล เพราะว่านี่คือลูกเราเนาะครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่เลี้ยงลูกซอยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ